สวัสดีครับผมออสกวินพัฒน์สิริมหาบรมกุลครับจากร้านแพรไหมนะครับ ครับผมวันนี้ก็จากแพรไหมของเราครับนอกจากเสื้อผ้าเด็กแล้วเรายังมีเสื้อมัดย้อมนะครับวันนี้ที่เรานำเสนอนะฮะมัดย้อมของเรามีทั้งย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ย้อมสีเคมีนะฮะ ครับสำหรับสีธรรมชาติเนี่ยนะครับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นงาน handmade ที่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะครับในการของหมักนี่คือสีธรรมชาติจากเปลือกไม้นะครับเปลือกกระบูนที่อยู่ตามป่าชายเลนนะครับเราแก้ปัญหาโลกร้อนหรือว่าเราไม่เรางดใช้เคมีสำหรับที่เข้าสู่ร่างกายเราครับใส่สบายนะฮะเพราะว่านี่เป็นสีธรรมชาติจากป่าชายเลนครับ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นเป็นงานที่เราทำขึ้นมาเองนะครับเป็นสี สีครามย้อมเย็นนะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากสีธรรมชาติคือว่า เราก็เราจะใช้เคมีเพื่อแช่เป็นตัวประสานสำหรับการให้สีติดทนนานนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีจากเป็นเนื้อผ้าของเป็นมันเป็นเลยอนร้อยร้อยสปันเลยอนตัวนี้นะสีย้อมมัดย้อมทุกตัวนะครับมันต้องเป็นผ้าใยธรรมชาติเท่านั้นที่จะติดฮะไม่ไม่สามารถที่จะทำ ไอตัวอื่นได้ครับ เป็นใยธรรมชาติจากสปันเลยอนเป็นผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผ้ายืดผ้ายืดนี่ก็จะเป็นผ้าคอตตอนเท่านั้นที่จะใช้ในการมัดย้อมทุกครั้งนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะใช้ผ้าโพลีสเตอร์ได้เพราะว่าการย้อมทุกครั้งมันจะไม่ติดนะครับ สี แต่ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นผ้าผ้าคอตตอนสีดำซึ่งผมใช้ลักษณะการกัด กัดสีแล้วก็ ใส่สีลงไป ทีหลังฮะอยู่ที่การลายแต่ละครั้งที่ว่าเราเราทำทำขึ้นมานะนี่คือนี่คือสีดำกัด ลวดลายนี่มันแล้วแต่ทุกคนนะครับมันจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นก้นหอยเป็นเป็นพื้นหลักนะครับมันแล้วแต่ แต่มุมที่เรา มุมที่เราจินตนาการของเราแต่ละคนแต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับและอีกอย่างนะครับเรารับจ้างผลิตครับคุยกันได้ฮะในราคาเป็นราคาส่งที่เราเราจะจำหน่ายให้นะครับสิบตัวขึ้นไปก็เราจะเราคิดราคาส่งให้ ครับถ้าสนใจที่จะให้เราเราผลิตให้นะครับก็เบอร์โทรนะครับติดต่อทางได้คือ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง ห้า นะครับหรือว่าติดต่อในเพจของร้านแพรไหมชุดเด็กฮะ